สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาชมบรรยากาศนะคะ ติดลบ ติดลบสององศานะคะ แต่ว่าก่อนที่จะติดลบสององศาเมื่อสาม สามสี่วันที่แล้วนะคะ ติดลบยี่สิบห้าองศานะ ก็มาสำรวจดูว่าน้ำ น้ำตรงเนี้ยมันเป็นน้ำนะคะ ตรงเนี้ยมันเป็น มันเป็นน้ำ มันเป็นคลอง สำรวจดูว่าน้ำมันแข็งหรือยัง เราก็ไม่กล้าเหยียบลงไปกลัวข้างล่างมันเป็นน้ำแล้วเราจะตกลงไปนะ เนี่ย สรุปมันก็แข็งนะ น้ำมันแข็งแล้วนะคะ ดู มันคือคลองนะ คลองกลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่ามันลึกแค่ไหน เราก็ไม่กล้าลง ลงไปเดิน กลัว <laughs> กลัวข้างล่างมันเป็นน้ำแล้วเราจะเดินแบบ เมื่อกี้เจอสัตว์น่ารักมาก ตัวอะไรไม่รู้สีขาวนะ สีเผือก เนี่ยมันวิ่งเข้าไปในรูเนี้ยค่ะ วิ่งเข้าไปในรูนี้ ฮัลโหล ออกมาให้ดูหน่อยจ้า อยากเห็นเนี่ย เธอวิ่งเข้าไปในรูเนี้ย น่ารักมากเลย มันเห็นเรามันก็วิ่งหลบเข้าไปในรูนี้นะ ตัวสีขาวเผือกอะน่ารักมาก ไม่รู้ตัวอะไร น่าจะตัวกระรอกมั้ง ไม่แต่ แต่กระรอกทำไมมันไม่มีหางฟูอะ เนี่ย มันไม่ออกมาเลย <laughs> มันกลัวเรา เออ น่ารักมากเลย ตัวสีเผือก คือมองแทบ แทบจะไม่เห็น เพราะว่ามันสีเดียวกับหิมะเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ของประเทศฟินแลนด์นะ หิมะที่เคยตกหนาๆมันก็โดนลมพัดเนาะ มันโดนลมพัด มันไม่เกาะใบไม้แล้ว มันโดนลมพัด เราก็มาเดินถ่ายคลิปเล่นให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันนะ เนี่ย ตรงเนี้ยเป็น เป็นน้ำนะ เป็นคลอง เนี่ย เออ มีสัตว์เดิน เดินข้าม แสดงว่ามันแข็งแล้วแน่เลย ใช่ไหม เนี่ย รอย เห็นไหม รอยเท้าสัตว์ รอยกวางมันเดิน เนี่ย รอยกวางมันเดินข้าม แสดงว่ามันแข็งแล้วแน่เลย แต่เราไม่กล้าเดิน <laughs> กลัวมันยังไม่แข็งแล้วเราจะเดินแล้วตกน้ำไง เออ เนี่ย เห็นไหม มันเป็นแม่น้ำ มันเป็นน้ำ มันแข็ง มันกลายเป็นน้ำแข็ง หิมะตกใส่ หนาวจัดมันก็กลายเป็นน้ำแข็ง เราจะเดินข้ามดีไหม เรากลัว เนี่ย ไม่กล้าเดิน กลัว กลัวมันยังไม่แข็งไง ข้างบนเหมือนมันจะแข็งอะ แต่ข้างล่างกลัวมันไม่แข็งจริง เราก็จะตกลงไปข้างล่าง เราก็จะเปียก เออ มันจะมีกวางมาเดินเล่นเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ยคือรอยกวาง รอยกวาง กวางมันเดินมาเดินเล่นตลอดแหละ ที่ที่หน้าบ้านเราหลังบ้านเราที่เราอยู่นะ เนี่ย มันเดินทุกวัน เออ มันเดินทุกวันเดินกลางคืนนะ มันจะไม่เดินกลางวัน เพราะว่ามันกลัวคน เออ กลัวคนทำร้ายมันก็จะเดิน เนี่ย มันจะเดินกลางตอนมืดๆอะนะ ตอนมืดๆมันถึงจะเดิน เพราะว่ามันกลัวคน ก็ต้นไม้บางต้นมันก็ยังไอ้นี่อยู่ มันยังมีหิมะเกาะอยู่เนาะ นั่นแหละ มันก็จะขาวโพลนเต็มไปหมด ดูรองเท้าเรานะคะ หิมะหนา หิมะหนามาก นี่ หนาอยู่เนี่ย หนาถึง